E-FARM LAMPHUN เช้านี้เราก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ เข้ามาใน E-Farm ของเรานะจ๊ะ
ครับนี่เลย ลูกไก่ตัวน้อยๆสีสวยๆ เป็นลูกไก่ไข่ไก่เนื้อนะครับที่ทางมูลนิธิ ผู้ใหญ่บ้านเขามาแจกให้นะครับ นี่ สำหรับการจิกกิน แล้วก็ ใช้อาหารเหลือใช้จากครัวเรือนนะฮะ นี่แกงที่เรากินไม่หมดข้าวที่เรากินไม่หมดนะครับก็จะมี ไก่พวกนี้นะฮะไว้จิกกิน นี่เลยนะฮะ เราก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ ดูซิว่าจากยี่สิบตัวที่ได้มานะฮะ จะเหลือกี่ตัว จากฝีมือของเรา คอยดูกันนะครับ ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับที่ E-FARM LAMPHUN ไก่ตัวสวยๆ